ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองวันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ 9 เดือนธันวาคมพ.ศ. 2566 ก็จะเป็นวันดีเลยแหละก็มีส่งมอบประเดิมเดือนนี้นะครับ1คันเลยก็จะเป็นของ เพื่อนนั่นเองนะครับคุณพ่อมาออกรถก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณพ่อนะครับจะมารับรถคันไหนกันไปดูรุ่นนี้มีคนรอเยอะและก็ขายดีด้วย นี่แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะส่งมอบในวันนี้โดยนะครับรถคันนี้จะเป็นของคุณพ่อบุญกว้างคำทาสีนะครับเป็นพ่อของเพื่อนเบียร์นะครับเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วโอ้ยเขาย้ายมาอยู่ตอนเราเรียนชั้นป .5 พอดีเลยเราถามว่ามาจากไหนเบียร์บอกว่ามาจากปากช่องโอ้มาจากปากช่องทำไมถึงได้มาเรียนที่นี่วะพ่อเป็นสัตวแพทย์นะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศก็เรียนด้วยกันมาจนเรื่อยๆนะครับ จนถึงชั้นมัธยมปลาย ก็ได้แยกย้ายกันไปนะครับต่างคนต่างไปศึกษาต่อส่วนเพื่อนก็รับราชการนะครับเป็นนายสัตวแพทย์ตามรอยคุณพ่อเรียบร้อยส่วนเราก็เป็นเซลล์นะครับ <laughs> 18 ปียังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นนะครับคนอื่นได้ดีได้ดี <laughs> เราก็ยังคงเป็นเซลล์ต่อไปอ้าวเหมือนเราชีวประวัติอ้าวคันนี้นะครับ Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z เกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นสีดำนั่นเองราคาเงินสดของเขาเนี่ยอยู่ที่ 967,000 บาทได้กระจังหน้าใหม่นะครับก็จะเป็นกระจังหน้า 2 ชั้นสีบรอนซ์โลโก้อีซูซุสีโครเมียมตะแกรงรังผึ้งมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับระบายความร้อนให้กับรถยนต์ได้ดีมากๆเลยทีเดียวในส่วนของไฟหน้าของเขานะครับมาพร้อมกับไฟหน้าชุด built-in ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไฟ daylight ไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ในโคมเดียวกันนะครับถ้าคุณเปลี่ยนคุณก็เปลี่ยนแค่ชุดเดียว <laughs> ไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มีหลอด LED ให้นะครับไฟตัดหมอกก็จะเป็นหลอด LED เช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่ที่ มีการปล่อยให้อากาศไหลผ่านตัวถังด้านข้างนะครับเพื่อไประบายความร้อนให้กับยางให้กับแม็กให้กับชุดเบรกนั่นเองแถมนะครับยังเป็นตัวลดแรงต้านอีกด้วยมันทำให้มีความประหยัดน้ำมันและก็ลดเสียงมากยิ่งขึ้นลดเสียงดังด้วยนั่นเองนะครับไม่ให้ลมมาปะทะกับตัวรถ คันนี้นะครับระบบความปลอดภัยบอกเลยว่ามีมาครบมีมาเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรก ABS นะครับระบบช่วยลงทางลาดชันออกตัวในทางลาดชันนะครับแล้วก็ที่สำคัญสุดๆก็คือระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนั่นเองมันทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ 967,000 บาทคุ้มนะคุ้มยังไงไปดูล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กลายไม้นะครับขนาด 18 นิ้วเป็นสีบรอนซ์เงินซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้เลยซึ่งแม็กเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับกี่รุ่นกี่รุ่นก็ต้องเป็นบรอนซ์นะครับมันเป็นสีอื่นไม่ได้ก็ไม่รู้ทำไมอาจจะเป็นเพราะว่าบรอนซ์ถูกโฉลกกับสีนี้นี่ขนาดใหญ่นะ18 นิ้วแล้วก็ระบบเบรกนะครับด้านหน้าก็จะเป็นดิสเบรกนั่นเองตัวยางนะครับบอกเลยว่าให้ยางมาอย่างดีเป็นยางบริสโตนนะครับเบอร์ยางเนี่ย 265 60 18 หน้ายางกว้างนะครับแก้มยางหนามันยังทำให้ยึดเกาะถนนแล้วก็มีการดูดซับแรงสั่นสะเทือนที่ดีเวลาที่เราตกหลุมนั่นเองแถมยังเนื้อยางเนี่ยยังมีความนุ่มนิ่มนะไม่แข็งกระด้างมันยังทำให้จิกถนนจิกโค้งได้ดีประกอบกับช่วงล่างนะครับที่เป็นอิสระปีกนก2ชั้นพร้อมคอยสปริงมีโช้คอัพแก๊สให้เหล็กกันโคลงก็มีให้มันทำให้คันนี้โอ้ยนิ่มนิ่มนุ่มนุ่มนะครับแล้วก็ยึดเกาะถนนพร้อมกับการทรงตัวที่ดีเยี่ยมนั่นเองตัวถังด้านข้างนะครับตัวคิ้วล้อออกแบบให้เข้ากับตัวรถเลยสัญลักษณ์ของ Highlander ก็คือเขาเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อยกสูง ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับจะถูกติดอยู่ที่กระจกมองข้างคันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วติดฟิล์มข้างหน้า60ข้าง70มันเข้ากับตัวรถมากเลยนะเพราะว่ามันจะเป็นฟิล์มเงานะครับเนื้อฟิล์มเนี่ยเขาจะมีการสะท้อนแสงนิดๆนี่ขนาดเห็นนกบินผ่านนะที่กระจกเมื่อกี้เห็นไหมใบปัดน้ำฝน built-in นะครับแล้วก็ตัวเสาอากาศก็จะเป็นเสาอากาศมาตรฐานนะครับรับสัญญาณได้ชัดเจนใครที่รอ shark fin นะครับหางฉลามครีบฉลามตอนนี้เอาหางหนูไปก่อนมือเปิดโครเมียมนะครับมีใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยเข้ากับตัวมือเปิดของเขาเลยนะครับนี่เขาเรียกว่าตัวจานรองนะครับผม สัญญาณการขโมยรุ่นเกรด Z มีมาให้กันศาสตร์ติดตั้งเรียบร้อยพร้อมออกเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับ ไล่ฝ้ากระจกด้านหลังกระบะ liner นะครับอันนี้ถ่ายให้ดูก่อนปกตินะเวลาที่เราตรวจเช็ครถรับรถนะครับเราก็ต้องดูรถของเราให้เรียบร้อยนะครับถ้ามีอะไรให้รีบแจ้งที่ปรึกษาการขายนะครับสาขานั้นๆแล้วก็เซลล์คนนั้นที่เราซื้อรถด้วยนั่นแหละ ออกไปแล้วเรามาแจ้งที่หลังไม่ได้นะ ตัวไฟเบรกดวงที่3นะครับก็เป็นไฟเบรกนะครับที่เป็นหลอด LED ให้แสงสว่างที่ชัดเจน แล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบการสะเทือนด้านหลังเนี่ยที่เป็นตัวแหนบเขาจะวางไว้เหนือเพลานะครับมันจึงทำให้มิติความสูงของตัวรถเนี่ยมีความสูงมากๆเลยนะครับมันจึงทำให้ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆได้ดีพูดง่ายๆไปในทางขรุขระนะครับมันไม่ขูดไปกับท้องถนนนั่นเองแล้วก็แหนบใช้เพียงแค่3แผ่นเท่านั้นยางอะไหล่ครบเรียบร้อยเป็น ยางอะไหล่ขนาด18นิ้วเช่นเดียวกันนะครับรุ่นนี้ก็ได้ฝาท้ายไฟท้ายมาใหม่ด้วยนะครับก็จะเป็นไฟท้าย3ชั้นเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับผมไฟเบรกอยู่ด้านบนแล้วก็กันชนท้ายเป็นชุด built-in เช่นเดียวกันโอ้โหมันเงาวับเลยทีเดียว ชุดฝาท้ายใหม่นะครับมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ฝาท้ายเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมทำให้การรีดอากาศได้ดีกว่าเดิมแล้วก็เวลาเราเปิดเราปิดนะครับจับได้เต็มไม้เต็มมือมากขึ้นกล้องลองมองหลังมีมาให้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันไปเชิญครับ ทีนี้เราก็เปิดประตูรับทรัพย์กันแล้วเดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับของเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z คันนี้กันบ้างแผงด้านข้างประตูเป็นสีดำทั้งหมดนะครับประตูออกแบบให้มีการเปิดได้กว้างนะครับจึงทำให้เราขึ้นลงได้สะดวกนั่นเองด้านข้างก็มีการบุนุ่มมาให้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างอื่นก็ได้แก่ที่ใส่ขวดน้ำ 1.5 ลิตรนั่นเองลำโพงตัวเกรด Z นะครับมีมาให้ทั้งหมดอยู่8ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ ตัว ยางปูพื้นนะครับก็จะเป็นชุด built-in ของเขาทั้งหมดเกรด Z นะครับเขามีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยพร้อมกับจุดชาร์จแบตเตอรี่ที่เป็นตัว Type C ภายในห้องโดยสารนะครับที่เป็นผ้าบุหลังคาก่อนจะไปผ้าบุหลังคาเราดูตัวนี้กันก่อน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ มือจับนะครับที่อยู่ตรงเสากลางนั่นเอง มันทำให้เราเข้ามาในตัวรถเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นสะดวกสบายนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยผ้าบุหลังคาเป็นสีดำนะครับพร้อมกับลำโพง surround sound ในส่วนของมือจับที่อยู่บนหลังคาตัวนี้นะครับนี่ขออนุญาตซูมนิดนึงนะก็จะมีให้ทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับฝั่งผู้โดยสารฝั่งผู้ขับขี่มีหมดเลย แล้วก็ภายในห้องโดยสารตอนที่ 2 ออกแบบให้มีความกว้างโอ่อ่านั่งได้สะดวกสบายนะครับมาพร้อมกับเข็มขัดนิรภัย 3 จุด แล้วก็หมอนรองศีรษะทั้ง 3 ที่นั่งเช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นลวดลายของเบาะของเขาโอ้สวยน่าใช้น่าใช้ และทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับภายในห้องโดยสารตอนหน้ากันบ้าง มิอุระดีไซน์นะครับก็จะมีเพชร3มิติบุอยู่ที่บุนุ่มด้านข้างนั่นเอง สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าสีดำ piano black นะครับแล้วก็บริเวณตัว พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction มี cruise control ให้นะครับก็สะดวกสบายเวลาเดินทางไกลไม่เมื่อยเท้าฝั่งซ้ายก็จะเป็นฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาตรวัดนะครับเขาเรียกว่าหน้าจอ MID นะครับกว้างขึ้นนะครับเป็นขนาด 7 นิ้ว มันจึงทำให้มองข้อมูลการขับขี่ต่างๆ ได้ครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนนั่นเอง บุนุ่มนะครับด้วยหนังให้บริเวณคอนโซล จอกลางนะครับก็มีขนาดกว้างถึง 8 นิ้วเลยทีเดียว บอกองศาการเอียงของตัวรถได้ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็ Android Auto Apple CarPlay ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นแบบไร้สายด้วยนะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ แล้วก็แอร์ออกแบบให้มีการใช้งานง่าย แต่แฝงไปด้วยความหรูหรานะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ เกียร์อัตโนมัตินะครับมาพร้อมกับโหมด Revtronic เราสามารถเข้าเกียร์เสมือนเกียร์ธรรมดาได้นะครับ แล้วก็บริเวณฐานเกียร์ก็จะเป็นสีดำ piano black นี่มีตัวช่วยลงทางลาดชันให้ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวด้านข้างนะครับที่พักแขนก็จะเป็นบุนุ่มให้ ส่วนเบาะของเขาเนี่ยก็จะเป็นเบาะคู่หน้าทรงสปอร์ตนะครับ ทั้งฝั่งของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสาร นี่มีรูระบายอากาศให้ด้วยนะครับ ช่วยให้หลังและก็ก้นของเราไม่อับชื้นนั่นเอง ตัวเบาะนะครับก็สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ทำให้ตอบโจทย์ และก็เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้น สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวเครื่องยนต์นะครับบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มีความจี๊ดจ๊าดมากๆนะครับ ประหยัดน้ำมันลดมลภาวะนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ประหยัดภาษีอีกด้วย 2,495 บาทนั่นเอง นั่นก็คือเครื่อง 1,900 ซีซีนะครับ 150 แรงม้า 150 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยออกแบบให้มีความทนทานแข็งแรงนะครับพัฒนาจนถึงขีดสุดแล้วเพราะฉะนั้นมีการรับประกันเน้นๆเลยนะครับ 100,000 กิโลเมตรหรือ 3 ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน อันนี้ที่มันสั่นๆเป็นเพราะไม้กันสั่นมันไม่มีตัวกันสั่นนะไม้จับนะครับไม่ใช่อยากถอนนะ <laughs> ไม่ใช่อยากถอนแล้วมือสั่นนะโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงรวยๆเก่งๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ